สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Memoir บันทึกความทรงจำข้ามภพ รายการประวัติศาสตร์จักรวาลฉบับ uncut ที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปสู่ห้วงเวลาที่ตำราเรียนไม่ได้บันทึกไว้ กับผมพี่หมายครับ คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสงครามระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ผมอยากให้ทุกท่านลองหลับตา ลืมโลกปัจจุบันที่มีตึกราบ้านช่อง ลืมแสงไฟนีออน ลืมเสียงรถยนต์ไปให้หมด ลองจินตนาการย้อนกลับไปไกลแสนไกล ไกลกว่ายุคไดโนเสาร์ ไกลกว่ายุคน้ำแข็ง ย้อนกลับไปในยุคปฐมกาลที่จักรวาลนี้ยังเงียบสงัด มีเพียงผืนน้ำสีขาวขุ่นที่เรียกว่าเกษียรสมุทรหรือทะเลน้ำนม กว้างใหญ่ไพศาลไร้ขอบเขต ในความเงียบนั้นมีเรื่องราวหนึ่งซ่อนอยู่ เป็นเรื่องราวของวีรบุรุษคนแรก ผู้ยอมสละกายทิพย์อันสูงส่ง ลงมาเกลือกลั้วกับโคลนตม เพื่อกอบกู้ผืนแผ่นดินที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ และวันนี้ถือเป็นบุญหูของพวกเราเหลือเกินครับ ที่ได้รับเกียรติจากมหาเทพผู้เป็นเจ้าของตำนานนี้โดยตรง ขอเสียงปรบมือต้อนรับพญาหมูเผือก หรือองค์นารายณ์อวตาร ปางวราหาอวตารครับ สวัสดีครับท่าน
ขอความสวัสดีจงมีแก่เจ้า มนุษย์ผู้ใฝ่รู้ และสวัสดีดวงจิตทั้งหลายที่กำลังสดับรับฟังอยู่ณขณะจิตนี้
ขอบพระคุณท่านมากครับ ที่เมตตารายการเล็กๆ ของเรา ท่านครับ ผมอยากเริ่มต้นที่ความเงียบครับ หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า ยุคก่อนที่จะมีมนุษย์ ก่อนที่จะมีสงครามวุ่นวาย บรรยากาศของโลกและจักรวาลตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ
มันคือความสงบที่พวกเจ้าจินตนาการไม่ถึงหรอกพี่ไม้ ในยุคนั้น เวลาไม่ได้เดินเร็วเหมือนนาฬิกาของพวกเจ้า หนึ่งลมหายใจเข้าออกของพระพรหมกินเวลาหลายล้านปีมนุษย์ หน้าที่ของข้าคือการรักษาความสมดุล ข้านอนหลับไหลหรือที่เรียกว่าบรรทมสินอยู่บนหลังของพญาอนันตนาคราช พญานาคพันเศียรที่ขดตัวเป็นแท่นบรรทมลอยอยู่กลางเกษียรสมุทร เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงคลื่นแห่งจักรวาลที่กระทบฝั่งเบาๆ วิง วิง มันเป็นดั่งบทเพลงกล่อมเกลาจิตวิญญาณ ข้าหลับตาลงด้วยความสุข สงบ และคิดว่าจักรวาลนี้คงจะดำเนินต่อไปเช่นนี้ชั่วนิรันดร์ จนกระทั่ง ฝันร้ายนั้นมาเยือน
ฝันร้ายที่ท่านว่าคือจุดเริ่มต้นของหายนะใช่ไหมครับ วินาทีที่ความสงบนั้นแตกสลาย มันเกิดอะไรขึ้นครับ มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าไหม หรือมันตูมเดียวเลย
ไม่มีสัญญาณเตือนใด ๆ ทั้งสิ้น จู่ๆสัญชาตญาณดิบในกายข้าก็กรีดร้องขึ้นมา พญาอนันตนาคราชที่ข้านอนทับอยู่ สะดุ้งเฮือกจนตัวโยน เหมือนงูที่ถูกไฟลน น้ำในเกษียรสมุทรที่เคยเย็นฉ่ำจู่ๆก็เดือดพล่านเป็นฟองฟอด ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน และเสียง เสียงที่ข้าไม่มีวันลืม เสียงกรีดร้องของแผ่นดิน เจ้าเคยได้ยินเสียงหินผาปริแตกไหม เคยได้ยินเสียงแผ่นทวีปบดขยี้กันไหม มันดังกึกก้องกัมปนาทราวกับจักรวาลกำลังจะถล่มลงมาตรงหน้า ข้าลืมตาตื่นขึ้น มองลงไปเบื้องล่าง สิ่งที่ข้าเห็นไม่ใช่โลกที่สวยงามใบเดิม แต่เป็นหลุมดำขนาดมหึมา โลกหายไปแล้ว แผ่นดินถูกกระชากหายไป เหลือไว้แต่ความว่างเปล่าที่น่าสะพรึงกลัว
ขนลุกเลยครับ โลกหายไปต่อหน้าต่อตา แล้วตัวการของเรื่องนี้ฮิรันตยักษ์เขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรครับ แค่ความสะใจหรือเขามีปมด้อยอะไรบางอย่าง
นี่เป็นคำถามที่ดี หิรันตยักษ์ไม่ใช่ยักษ์กระจอกงอกง่อยที่ทำอะไรไร้เหตุผล แต่มันคือพญายักษ์ผู้มีเชื้อสายตระกูลสูงส่ง มันบำเพ็ญตบะ บำเพ็ญเพียรภาวนามานับแสนกัล จนจิตของมันแกร่งกล้าเหนือเทวดา แต่อนิจจา อำนาจมักมาพร้อมกับความจองหอง เมื่อมันรู้ตัวว่ามันเก่งที่สุด มันได้รับพรจากพระอิศวรว่าข้าไม่ตายด้วยมนุษย์ เทวดา ยักษ์ หรือศาสตราวุธใดในสามโลก มันจึงเกิดความคิดวิปลาสขึ้นว่า ทำไมข้าต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นบนโลกใบนี้ ทำไมข้าไม่ม้วนโลกเก็บไว้เป็นของข้าคนเดียว ความโลภ ความเห็นแก่ตัว นั่นแหละคือแรงจูงใจที่น่ากลัวที่สุด มันไม่ได้แค่จะทำลายโลก แต่มันต้องการยึดครองโลกไว้ใต้รักแร้ของมันแต่เพียงผู้เดียว
ม้วนโลกไว้ใต้รักแร้ ฟังดูเป็นเชิงสัญลักษณ์มากครับ แต่ในทางปฏิบัติมันทำได้ยังไงครับ แผ่นดินแข็งๆใหญ่ๆขนาดนั้น
ด้วยอำนาจแห่งเวทมนต์ผสานกับพละกำลัง หิรันตยักษ์ใช้อิทธิฤทธิ์บีบอัดมิติของแผ่นดินโลกให้ย่อส่วน แล้วม้วนพับเข้ามาเหมือนเจ้าม้วนเสื่อสาด มันหนีบแผ่นดินทั้งทวีป ทั้งภูเขา ทั้งป่าไม้ รวมทั้งวิญญาณมนุษย์และสัตว์ที่เพิ่งถือกำเนิด หนีบไว้แนบกาย ใต้รักแร้ที่เหม็นอับของมัน แล้วกระโดด ตูมหนีลงไปกบดานที่ก้นมหาสมุทร ทิ้งให้จักรวาลเบื้องบนเคว้งคว้าง ไร้ที่ยืน
เป็นสถานการณ์ที่สิ้นหวังมากครับ เทวดาก็ช่วยไม่ได้ เพราะติดเงื่อนไขพรสวรรค์ที่มันฆ่าไม่ตาย แล้วตอนที่ท่านตัดสินใจจะลงไปช่วยทำไมต้องเป็นหมูครับ ผมถามแทนคนฟังหลายคนเลยที่สงสัยว่า ท่านเป็นพระนารายณ์แปลงเป็นมังกร เป็นพญานาค หรือเป็นเทพนักรบถือดาบเลเซอร์ก็น่าจะได้ทำไมหวยมาออกที่หมูครับ
พี่ไม้เอ๋ย เจ้าจงตรองดูเถิด สนามรบครั้งนี้ไม่ใช่บนสวรรค์วิมาน ไม่ใช่บนพื้นดิน แต่อยู่ที่ก้นบึ้งของมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยโคลนตมหนาทึบ พญานาคอาจจะว่ายน้ำคล่อง แต่พญานาคไม่มีจมูกที่ไวต่อการดมกลิ่นศัตรูในโคลน มังกรอาจจะทรงพลัง แต่เขี้ยวของมังกรมีไว้ขบกัด ไม่ได้มีไว้ขุดงัด มีเพียงสัตว์ชนิดเดียวในจักรวาลนี้ ที่ธรรมชาติออกแบบสรีระมาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะ นั่นคือสุกรหรือหมู สัตว์ที่มีจมูกไวเป็นเลิศในการดมกลิ่นสาบสาง สัตว์ที่มีเขี้ยวคู่งามที่แข็งแกร่งดุจดั่งเพชร โค้งงอนขึ้นเพื่อใช้งัดสิ่งของจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูง ข้าจำต้องเลือกสรีระที่เหมาะสมกับงานที่สุด แม้ว่ามันจะดูต่ำต้อยเพียงใด
ขออนุญาตถามถึงความรู้สึกส่วนลึกครับ จากมหาเทพผู้มีรัศมีกายผุดผ่อง มีกลิ่นกายหอมฟุ้ง วินาทีที่ท่านต้องกลายร่างเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีขนหยาบหยาบมีกลิ่นสาบ ท่านรู้สึกยังไงครับ มันมีความขัดแย้งในใจไหม เจ็บปวด มันเป็นความเจ็บปวดที่กัดกินหัวใจ วินาทีที่ข้าอธิษฐานจิตแบ่งภาคอวตาร รัศมีเทพของข้าค่อยๆ ดับวูบลง ผิวพรรณที่เคยละเอียดอ่อน กลับกลายเป็นหนังหนาๆหยาบกร้าน มือที่เคยถือจักรและสัง กลับกลายเป็นกีบเท้าสัตว์ จมูกของข้ายืดออกมา รับรู้กลิ่นคาวโคลน กลิ่นเน่าเสีย กลิ่นอุจจาระของสัตว์ทะเล ได้ชัดเจนจนอยากจะอาเจียน ศักดิ์ศรีแห่งความเป็นเทพถูกกระชากออกไปจนหมดสิ้น แต่อีกใจหนึ่งข้าก็บอกตัวเองว่า นารายณ์เอ๋ย หากเจ้าไม่ยอมเปื้อนโคลน แล้วใครเล่าจะกอบกู้โลก หากเจ้ามัวแต่ห่วงหล่อห่วงสวย แล้วสรรพชีวิตที่รอความตายอยู่ใต้รักแร้ยักษ์ล่ะ พวกเขาจะพึ่งใคร เมื่อคิดได้ดังนั้นข้าจึงเชิดหน้าขึ้น ร้องคำรามก้องจักรวาล แล้วกระโจนลงสู่มหาสมุทรโดยไม่ลังเลอีกต่อไป
สาธุครับ นี่คือหัวใจของวีรบุรุษที่แท้จริง ยอมสละตัวตนเพื่อส่วนรวม ทีนี้ตัดภาพไปที่ฉากใต้น้ำครับ การตามหาตัวหิรันตยักษ์ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ มันยากขนาดไหนครับ
ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร เพราะมันมืดสนิท แสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึง ข้าต้องใช้จมูกนำทาง ข้าว่ายแหวกว่ายผ่านฝูงปลาปีศาจ ผ่านหุบเหวลึก ดมกลิ่นความชั่วร้าย กลิ่นตัวของหิรันตยักษ์ มันเหม็นสาบเหมือนซากศพเน่า ข้าตามกลิ่นนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งข้าไปเจอถ้ำแก้วที่ก้นมหาสมุทร และที่นั่นเองข้าเห็นมัน หิรันตยักษ์ ร่างกายใหญ่โตมโหฬาร ผิวกายสีดองแดง นอนกรนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว มันกำลังนอนตะแคงกอดแผ่นดินโลกไว้แนบอก ราวกับเด็กหวงของเล่น
วินาทีที่เผชิญหน้ากันท่านทำยังไงครับ บุกเข้าไปโจมตีทีเผลอเลยไหม
วิถีของนักรบย่อมไม่ลอบกัด ข้าเดินย่ำโคลนเข้าไป เสียงกีบเท้ากระทบพื้นหิน ดังตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง จนน้ำสะเทือน มันสะดุ้งตื่น ผุดลุกขึ้นสั่ง จ้องมองข้าด้วยสายตาที่เหยียดหยาม แล้วมันก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ฮ่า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 นี่นะหรือผู้ที่จะมาปราบข้า ไอสัตว์หน้าขน ไอหมูสกปรก เจ้าหลงทางมาจากคอกไหนกัน
คำพูดดูถูกของมันบาดลึกเข้าไปในใจข้า แต่มันก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่โหมกระพือไฟแห่งการต่อสู้ให้ลุกโชน แล้วฉากการต่อสู้ล่ะครับ หมูยักษ์ปะทะยักษ์ใหญ่ในน้ำด้วย มันดุเดือดขนาดไหนครับ มันคือหายนะย่อมๆเลยล่ะพี่ไม้ หิรันตยักษ์คว้ากระบองเพชรขนาดมหึมา ฟาดลงมากลางกระบาลข้า แรงฟาดนั้นทำให้น้ำทะเลแยกออกจากกันเป็นทางยาว ข้าเอี้ยวตัวหลบฉาก กระบองฟาดถูกภูเขาใต้น้ำแตกละเอียดเป็นฝุ่นผง ข้าไม่รอช้า พุ่งสวนกลับด้วยการใช้เขี้ยวเพชร เสยเข้าที่ชายโครงของมัน เสียงดังเกร่ง ประกายไฟแลบแปลบปลาบใต้น้ำ เดี๋ยวนะครับ เสียงดังเกร่ง แทงไม่เข้าหรอครับ ไม่เข้า ผิวหนังของมันเหนียวราวกับยางรถทะโล10ล้อซ้อนกันพันชั้น พรของพระอิศวรคุ้มครองมันอยู่ ศาสตราวุธใด ๆ ก็ระคายผิวไม่ได้ ตอนนั้นข้าใจหายวาบ ข้าเสียหลัก มันได้ทีจับขาหลังของข้า เหวี่ยงร่างหมูยักษ์ของข้าไปกระแทกกับหน้าผาหิน โครม ข้าจุกจนเลือดกลบปาก วินาทีนั้นข้าคิดว่าจบเห่แล้ว ถ้าอาวุธฆ่ามันไม่ได้ ข้าจะเอาชนะมันได้ยังไง นั่นสิครับ วิกฤตมาก แล้วท่านพลิกสถานการณ์ได้ยังไงครับ ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น ในขณะที่ตามองเห็นความตาย ปัญญาก็เกิด ข้านึกถึงคำพรนั้นอีกครั้ง ห้ามฆ่าด้วยมนุษย์ เทวดา ยักษ์ หรือศาสตราวุธ แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ข้าไม่ใช่เทวดา ข้าคือสัตว์เดรัจฉาน และอวัยวะของสัตว์ไม่นับเป็นศาสตราวุธ แข้ง ขา เข่า ศอกของข้า นี่แหละคืออาวุธที่อยู่นอกกฎเกณฑ์ ข้าตัดสินใจทิ้งลีลาการรบแบบผู้ดี ข้าคำรามก้องแล้วพุ่งเข้าใส่มันด้วยสัญชาตญาณสัตว์ป่า โอ้โห เปลี่ยนโหมดเป็น beast mode ทันที แล้วทำยังไงต่อครับ ข้าไม่แทงแล้ว แต่ข้าชน ข้าใช้หัวกระแทกท้องมันจนมันจุก ตัวงอ แล้วข้าก็กระโจนขึ้นไปคร่อมร่างมัน ใช้พละกำลังมหาศาลของช้างสารล้านเชื้อที่สถิตในร่างหมูยักษ์ กดมันลงไปในโคลนดูด เท้าหน้าข้างซ้ายเหยียบแขนซ้าย เท้าหน้าข้างขวาเหยียบแขนขวา ข้าตรึงมันไว้กับพื้น แล้วค่อยๆ บรรจงวางกีบเท้าลงไปที่ลูกกระโดกของข้า ข้าไม่ได้ใช้เขี้ยวเพชร แต่ข้าใช้น้ำหนักตัวบดขยี้ บดขยี้ด้วยน้ำหนักตัว สุดยอดวิธีฆ่าที่โหดดิบมากครับ มันดิ้นพล่าน ตาเหลือกโพลง ปากพงาบพงาบ พยายามจะร้องขอชีวิต แต่มันสายไปแล้วหิรันตยักษ์ เจ้าทำตัวเอง ข้าออกแรงกดลงไปอีก กดลงไป จนกระทั่งกรอบ เสียงกระดูกคอของมันแตกละเอียด ร่างกายของมันกระตุกเกร็งสองสามครั้ง แล้วก็นิ่งสนิท ลมหายใจสุดท้ายของจอมมารดับสูญไปภายใต้ฝ่าเท้าของสุกร
จบลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและดุเดือดเลือดพล่านจริง ๆ ครับ ท่านครับ หลังจากที่ท่านสังหารหิรันตยักษ์ลงได้แล้ว วินาทีที่ความเงียบกลับคืนมาสู่ก้นมหาสมุทรอีกครั้ง ท่านทำยังไงต่อครับ กับแผ่นดินโลกที่ลอยเท้งๆอยู่ในน้ำ
งานสังหารจบลง แต่งานกู้ภัยเพิ่งจะเริ่มต้น ข้าเดินไปที่ร่างไร้วิญญาณของมัน แล้วมองไปที่ก้อนแผ่นดินโลก สภาพตอนนั้นมันยับเยินบิดเบียว เหมือนกระดาษที่ถูกขยำทิ้ง ข้าต้องใช้ความอ่อนโยนที่สุด เท่าที่สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งจะทำได้ ค่อยๆ สอดเขี้ยวเพชรเข้าไปใต้แผ่นดินนั้น ประคองมันขึ้นมาอย่างทนุถนอม แล้วแหวกว่ายพามันขึ้นสู่ผิวน้ำ การเดินทางกลับขึ้นมา มันยาวนานกว่าตอนลงไปมาก เพราะข้าแบกน้ำหนักของความหวังของสรรพชีวิตเอาไว้ เมื่อโผล่พ้นน้ำข้าสะบัดหน้า เชิดเขี้ยวขึ้น คลี่แผ่นดินออก ให้กลับมาแบนราบดังเดิม ภูเขาเลื่อนกลับที่ แม่น้ำไหลคืนสาย แสงอาทิตย์สาดส่องลงมากระทบผืนดินอีกครั้ง กลิ่นหอมของดินระเหยขึ้นมาแทนที่กลิ่นคาวเลือด นั่นคือวินาทีที่ข้ารู้สึกว่าความเหนื่อยยากและความเจ็บปวดจากการแปลงกายทั้งหมด มันคุ้มค่า
เป็นภาพที่งดงามและตราตรึงใจมากครับ แต่ท่านครับ ผมทราบมาว่าในประวัติศาสตร์จักรวาล เรื่องราวมันไม่ได้จบแบบ happy ending 100%เพราะหลังจากเหตุการณ์วีรกรรมครั้งนี้ มันกลับนำไปสู่การสร้างสิ่งก่อสร้างบางอย่าง ที่กลายเป็นต้นเหตุของเรื่องรามเกียรติ์ทั้งหมด เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนครับ
เจ้าพูดถูกพี่ไม้ และนี่คือตลกร้ายที่ขมขื่นที่สุดในชีวิตข้า เมื่อข้ากู้โลกสำเร็จ ท้าวสหบดีพรหมผู้สร้างโลกได้ลงมาดูเหตุการณ์ ท่านกลับมีความเห็นว่า ที่ยักษ์มันเกเร เที่ยวระรานชาวบ้าน เพราะมันไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่ง ถ้าเราสร้างบ้านเมืองดีๆ ให้มันอยู่ มีกฎหมายปกครอง มันก็น่าจะกลับตัวเป็นพลเมืองดีได้ คิดได้ดังนั้น ท่านจึงเนรมิตเมืองทองคำอันวิจิตรตระการตาขึ้นที่เกาะกลางมหาสมุทร ตั้งชื่อว่ากรุงลงกา แล้วมอบให้วงวานว่านเครือของหิรันตยักษ์ปกครองสืบต่อไป
อะไรนะครับ ผมฟังผิดไปหรือเปล่า ปราบยักษ์แทบตาย สุดท้ายยักษ์ได้รับรางวัลเป็นเมืองทองคำที่สวยที่สุดในโลก
ใช่ ข้าได้แต่มองดูด้วยความสังเวชใจ มนุษย์เอ๋ย เจ้าจงจำไว้ ว่าการให้โอกาสคนผิดโดยไม่มีการลงโทษ บางครั้งก็เหมือนการเลี้ยงอสรพิษไว้ในห้องนอน ท่านพรหมหวังดี อยากให้ยักษ์กลับใจ แต่ท่านลืมไปว่า สันดานเปลี่ยนยากกว่าสันดอน เชื้อชั่วของหิรันตยักษ์มันไม่ได้ตายไปพร้อมกับตัวมัน แต่มันถูกส่งต่อไปยังทายาทรุ่นลูกรุ่นหลาน พวกมันใช้ลงกาเป็นฐานที่มั่นในการสะสมอำนาจ สะสมอาวุธ จนกระทั่งถึงยุคของหลานชายมัน ที่ชื่อว่าทศกัณฐ์ยักษ์10หน้าที่จะเผาผลาญโลกให้วอดวายยิ่งกว่าปู่มันเสียอีก
ฟังแล้วจุกในอกเลยครับ ความเมตตาที่ผิดที่ผิดทางนำมาซึ่งสงครามไม่รู้จบ แปลว่างานของท่านก็ยังไม่จบสินะครับ
เสียงเศร้าและหนักแน่น
งานของผู้รักษาไม่มีวันจบหรอกพี่ไม้ ตราบใดที่โลกยังมีความธรรมะ ก็ย่อมมีอธรรมเกิดขึ้นคู่กันเสมอ การสร้างกรุงลงกาในวันนั้น คือสัญญาณเตือนข้าว่า ในอนาคตอันใกล้ข้าจะต้องทิ้งวิมานลงมาลำบากอีกครั้ง ไม่ใช่ในร่างหมู แต่ในร่างของมนุษย์เดินดิน นามว่าพระราม เพื่อมาตามล้างตามเช็ดสิ่งที่พวกมันก่อไว้ มันเป็นวัฏจักรแห่งกรรมที่ข้าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
ผมพูดไม่ออกเลยครับ มันคือความเสียสละที่ยิ่งใหญ่และยาวนานเหลือเกิน วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพญาหมูเผือก หรือองค์นารายณ์อวตารเป็นอย่างสูงที่สุดครับ ที่สละเวลามาถ่ายทอดประสบการณ์จริง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกๆ แต่แฝงไปด้วยปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้ง สำหรับคุณผู้ฟังครับ เรื่องราวในวันนี้สอนให้เรารู้ว่าฮีโร่ที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันว่าใครได้รับรางวัล แต่วัดกันว่าใครกล้าที่จะเปื้อนโคลน เพื่อให้คนอื่นมีที่ยืน และสำหรับ EP ต่อไป เราจะขยับเข็มนาฬิกาเดินหน้าไปอีกนิด ไปดูต้นกำเนิดของยักษ์ที่น่าสงสารที่สุดในโลก จากยักษ์ล้างเท้าผู้ต่ำต้อย ที่ถูกรังแกจนต้องขอพรสู้กลับ สู่จุดจบที่เป็นปฐมบทของสงครามล้างเผ่าพันธุ์ ห้ามพลาดนะครับ กับตอนนนทก สำหรับวันนี้ ผมพี่ไม้และท่านพญาหมูเผือกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอความสวัสดิ์สุขสวัสดีจงมีแก่โลกมนุษย์ ข้าขอตัวกลับไปบรรทมสิน รอเวลาที่จะถูกเรียกใช้อีกครั้ง สวัสดี